สาธุ วันนี้ก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องบารมีของพุทธเจ้า แสดงว่าคนเรานั้น ไม่ใช่ดีเอง ต้องสร้างความดีขึ้นมาแล้ว เมื่อทำแก่กล้าแล้ว จากความดีนั้นก็กลายบารมี ความดีเรียกว่าบุญ ทำทานนี่เหมือนเป็นการเสีย จนกว่าว่า มันมี บารมีมากขึ้นแล้ว ก็เห็นผลทันตา แต่เมื่อ เราศรัทธาแล้วว่า เรื่องของวันเพื่อเกิดผล ถึงจะไม่เกิดผลก็ตาม เราหว่านพืชไว้ก่อน เนื้อนาดินดีไว้ก่อนมีปุ๋ยมีน้ำดีก่อน เมื่อไปแล้ว ถึงเวลา พืชพันธุ์นั้นก็จะงอกงาม ให้ผลเราตอบแทน มากกว่าที่ลงทุนไป เช่นปลูกต้นไม้ มีลูกไม้เพียงไม่กี่ลูก ถ้าเป็นต้นใหญ่แล้ว มันได้เป็น ร้อยเป็นพันเป็นหลายปี ก็เรียกว่า อย่างผู้ที่ เกิดมารวยนั้น ทางพุทธศาสนาถือว่า ไม่ใช่เกิดขึ้นมารวยทันที แต่เขาต้องมี ของเก่า ที่เอื้อเฟื้อแผ่ไว้ต่อเนื่อง จึงเกิดมาทำมาค้าขึ้น ไม่อดไม่อยากไม่ลำบากยากแค้น หรือคนที่เกิดมาสุขภาพดีอายุเขายืน ก็คงไม่ใช่ว่า บังเกิดแข็งแรงไว้เอง ตัวหนึ่งคือว่า เป็นเรื่องของศีลธรรม รักษาดีแล้ว ไม่มีเรื่องใคร เจ้ากรรมเวร มันก็ไม่ตามมา เลยเรียกว่า บางคนนี้ อยู่กี่ปีก็ไม่ค่อยมีโรคร้าย แต่บางรายนั้นตั้งเล็กๆขึ้นมา เป็นโรคนั้นโรคนี้ต่างๆมันก็ไม่เรียกว่า เรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องวันที่ปัญญาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่เรียน มันก็ไม่รู้ ไม่ทำงาน มันก็ไม่ชำนาญ นั้น เรื่องของกฎแห่งกรรมนี้ เป็นเรื่องใหญ่ในพุทธา แต่ว่าเหตุการณ์ในโลกจะเป็นเรื่องของบ้านเมืองก็ดี ภัยธรรมชาติก็ดี ภัยการค้าก็ดี ถ้าเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นไป โดยเราไม่ทำโดยตรงแล้ว แล้วแต่จะเจอ ว่าเป็น ฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดี แต่ถ้าเรา เป็นผู้เสวยผลโดยไม่ได้ทำเหตุแล้ว ก็ถือว่าคงจะเป็นกรรมเก่า แต่มันทำเหตุดีแล้ว เหตุที่ดีนี้ มันยังให้อนาคตของเราไป ไม่ใช่เพียง วันนั้นไปหน้า มันยังไปถึงชาติหน้าได้ จนกว่าจะถึงหมดกิเลสนี้ มันระยาวนานก็จริง ก็เกิดจากที่พระเจ้า สั่งสมบารมีมา ทั้งหมดมันก็10 ประการนั่นเอง มีทานมีศีลมีภาวนามีเนกขัมปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาแต่มันทำต่อเนื่อง <coughs> ทำต่อเมื่อมาทุกปีทุกชาติ มันก็เลยเป็น บันดาลให้พระเจ้าเป็น พระพุทธเจ้าขึ้นมาได้ ท่านแจ้งว่า ผลย่อมเกิดจากเหตุ เมื่อเหตุเราดีแล้ว ถึงจะเกิดผลไม่ดีบ้าง ก็ตัวเหตุที่ดีนั้นช่วยแก้ไข ให้เบาบางลงไปหรือสิ้นไป โดยไม่ช้า ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังโรมังนิปเมวะสมิจโต สัพเพโบเรนโตสังกปัง จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา เนโย เววะ จันโทสัพพะโร โค เวนะ โนวะ เท วะวะ วันรายโย โชเก เน กายโย ภาวะมิวะ เลนะเนจังวุ ธาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมาวะ ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังวุจังโกรติสังฆโต ธรรมานังอริโยระ เว เรยมเวริบารันเรโกรังอาระเร รามารูเปกโบรังมา ราเรเรระปะตินา โม นินาสมณคาตาภาวิตาภุริกตา สัง วัฏันเตอเมญายะ นิพพานายะนะโพธิยา เอ เตนะสาธวัเ
นะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกสัมมิงสมเยนาโถ โมคคัลลานันจะกัสสปัง
เอ ราเนรุกิเนนิตวะ โมสังเก เอ ยานังอวินังนิตวะ โลกาวุติงสุนังมเน เอ เตนะสาธวัเนะ โสนิเตโหตุสัพพทา เอก ตังวราชามิเอรันเยนะวิวิโร โย นันเต นะนันเนวะอนาเวทวานะ สัมโมหิตวายามานะธัมมาวุฒานินาโส เอ เตนะสาธวัเนะ โสนิเตโหตุสัพพทา อายินาเนยามานะเตนะนังเมเวนะ มา กหานาวิเลนะวะ ปันตานุปันตินะ
ตัง เอ
เตนะสาธวัเนะ โสนิเตโหตุสัพพทาภวันตุตามมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา ธัมมาพุทธานุภาเวนะ สดาโรเนวันตุเต ภาวันตุตามมังคลัง รักขันตุสัพพ
เทวตา สัพ
พธัมมานุภาเวนะสดาโรเนวันตุเต ภาวันตุตามมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโรเน ภวันตุเต
สาธุ